ตัวองศานะคะก็หลังแบบนี้ ด้านใน Pop-up Spread นี้น่าสนใจมากค่ะ เรามาลองแกะลองวิเคราะห์กันดูนะคะว่าเขาใช้กลไกอะไรสร้างสรรค์ Pop-up Spread นี้บ้างค่ะ ผลงานชิ้นนี้นะคะจะเป็นผลงานของคุณ Bruce Foster นะคะ จากหนังสือเรื่อง America's National Park ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ลักษณะที่เขาขึ้นมาเนี่ยค่ะ เขาจะขึ้นจากกลไกที่เรียกว่าเป็น ตัว angle fold นะคะ ตัว angle fold หลายชั้นมากเลยที่ซ้อนซ้อนซ้อนกันนะคะ ลักษณะของ angle fold ที่เขาขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ตัวองศานะคะก็ต้องลองมาขึ้นดูนะคะว่าเขาใช้องศาเท่าไหร่ ลักษณะการขึ้นก็จะขึ้นหลายๆชั้นต่อๆกันนะคะ แล้วข้างล่างนะคะก็จะใช้กลไกที่เรียกว่า parallel นะคะทำให้ดูมีมิติมากขึ้น ลักษณะของเต็นท์หรือ parallel ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ และเสริม angle fold อันเล็กนะคะ เข้าไปที่รอยพับระหว่าง angle fold ชิ้นแรกกับ background นะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ layer หลังเนี่ยเขาจะใช้ตัวกลไกที่เรียกว่า reverse angle fold ลักษณะของ reverse angle fold ก็คือแทนที่มันจะพับเก็บไปด้านหน้าใช่ไหมคะ ตัว angle fold อันนี้ก็คือเวลาที่พับเนี่ยคะเขาจะพับเก็บมาด้านหลังแบบนี้ ถ้าสังเกตตัวแพะภูเขาตัวนี้นะคะ แพะภูเขาตัวนี้เวลาที่เก็บเนี่ยเขาจะหมุนตัวนะคะ แล้วก็ โค้งเข้าเก็บด้านใน ลักษณะของการที่ แพะภูเขาเนี่ยสามารถม้วนตัวเก็บด้านในเนี่ยเขาจะใช้กลไกที่ลักษณะเป็นวิวค่ะ วิวก็คือลักษณะเป็นแบบนี้ เป็นตัว pull tab ใส่ pull tab เข้าไปนะคะ ด้านหลังแล้วก็ ก็คือใส่ pull tab เข้าไปแล้วก็ใส่ ลักษณะของตัวหมุนนะคะ หรือเป็นเป็นวิวเนี่ยค่ะ เข้าไปด้านหลังด้วย ลองเอาเทคนิคการแกะวิเคราะห์กลไกนะคะ ไปลองทำป๊อปอัพของคุณดูค่ะ ถ้าชอบ trick แบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะ